เอาแล้วเราเล่นซ่อนแอบกันวันนี้เราเล่นซ่อนแอบกันนะเพื่อนๆ
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะ
นับ10นะปั๊บ
ไม่
พร้อมยัง
ยัง มันไม่บอกว่ามันเป็น character ไหนด้วย
ได้เดี๋ยวฉันหา
หนูหมุน spin ด้วย
วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะจ๊ะ ลองดูว่าฉันจะหาปั๊บเจอไหม พร้อมยังพร้อม
ยัง ฉันหาไม่เจอ
<laughs> เฮ้ยเจออยู่แล้ว มาเลย
ฉันหาที่ซ่อนไม่เจอ
<laughs> หาที่ซ่อนไม่เจอแชมป์ไม่แชมป์หาปั๊บไม่เจอใช่ไหม <laughs> นี่
เจอแล้วเจอแล้ว5 โมง
วันนี้เรามาซ่อนกันใน Obby But You Can Jump นี่ ด่านนี้สนุกมาก เดี๋ยวเรามาเล่นแข่งกับปั๊บนะโอกาสหน้า วันนี้มาเล่นซ่อนแอบกันก่อน มาแล้ว อยู่ไหนแล้วครับเอาหรือยังครับเป็น แล้วนะ
อ่าฮะไป
เอาละ หาแล้วนะหาแล้วนะมันจะมีนูบตัวสีชมพูใส่เสื้อกันหนาว
อาแชมป์ต้องแปะให้ได้ด้วยนะ
เฮ้
ต้องแปะให้ได้ด้วยนะ
นูบสีชมพูใส่เสื้อกันหนาวนะหน้าตาโหดๆถือ ล่ม พรมอาราดินอยู่ในมือ
มันรู้ได้ไงเฮ้ย
ถ้าเขาหาเจอเขาจะโหด เขาจะจับเด็กมาทำลูกชิ้น <laughs> หาเด็กก่อน
คอยดู เดี๋ยวคอยดูมันมีมีดดาบนะมันมีมีดดาบนะ
search survey ก่อน survey ก่อนไม่กลัวมาวิดาวก็มาไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวก็ฆ่าหรอกป๊า
survey ก่อนเดี๋ยวมีตัวอะไรขยับเสร็จนี่ไง ไม่ใช่ปั๊บว่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่าใช่ปั๊บไม่ใช่ ด่านนี้พังตัวได้ นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ปั๊บ
ไม่ใช่ <laughs> วันนี้เขาแต่งตัวเป็น ผู้หญิงผมทอง ดูก่อนดูก่อน อยู่ไหน คือบนนี้เปล่า
ทำไมแชมป์ใกล้หนูจังอะ
ข้างบนนี้เปล่า
ทำไมแชมป์ใกล้หนูจัง
อยู่นี้เปล่านี่ไง ปลอมตัวเป็นตัวนี้ใช่เปล่า
ไอ้นั่นไม่ใช่ปั๊ บ
ใช่ไหมเดี๋ยวดูชื่อก่อน
ไม่ใช่
ดูชื่อก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครจะเล่นเราอะนะน่ะมันไม่ได้อยู่ใน VIP มันไม่ได้อยู่ในนั้นด้วย
อ๋อใบให้เหรอใบให้แล้วเหรอเนี่ยช่วยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
อ่ะหนูใบให้หนูอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในใช่ป่ะโอเค
ใช่
<laughs> ต้องมีตั้งในนูบ <laughs> ไปแล้วบินหานูบเลย เสร็จแน่ชอบไปซ่อมในนูบ นั่นไงนูบอ่ะเจอแล้ว เจอแล้ว เจอนูบ เดี๋ยวแวะเข้าไปในฉลามก่อนมันจะอยู่ในฉลาม ใช่แน่ๆ หนีไปไหน ไปไหน นี่ข้างใต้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 ฉลามช้อนข้างบนนี่แหละ เนี่ยใต้ตูดเนี่ย ชัวร์ ฮึบ ฮึบ
อาชีพอยู่
ฮึบ
เพื่อนฆ่าหนู
ฮะ
เพื่อนฆ่าหนู
<laughs> เอ้าอย่างงี้ก็ต้องไปที่เกิดดิ ที่เกิด
โอ้ย
เธอโดนแน่เธอโดนแน่เธอโดนฉันเจอแน่
ฮะ
ฉันเจอเธอแน่อยู่นี่
โอ้ ยไอ้เพื่อน เจ็บเพื่อนฆ่าหนูอย่างเดียวไม่หยุดเลยอ่ะ
เพื่อนโหดเหรอ เดี๋ยวฉันไปหาก่อน
ช่วยจัดการมันดีให้หน่อยได้ไหม
ฉันช่วย <laughs> ฉันก็ช่วยไม่ได้หรอกฉันไม่มีอาวุธ <laughs> เมื่อกี้สุ่มได้เค
ได้เลย
ฮะ
หนูไปแล้วเพื่อน
อ๋อคนนี้เขามีอาวุธเหรอ
ใช่มันเป็นบาซูก้าไง
อ๋อ ร้ายนั่นน่ะ ไหนฉันเจอยังคนที่มีบาซูก้า ไหนอ่ะ เฮ้ยได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่โหดร้ายโหดร้าย <coughs> นี่ใช่ป่ะคนนี้ใช่ป่ะ คนไหนอ่ะ
ป้าไม่ยังไม่รู้
คนไหนบอกชุดมาดิ
มันแอบยิงหนูเงียบๆอ่ะ
จริงป่ะ
มันไม่ให้เห็นหน้า
จริงเปล่าอยู่ไหน หาอยู่เนี่ย เขาไม่เห็นนะแชมป์หรอก แชมป์ไวพอ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่เหรอเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้
นี่เหรอ murder
ไม่รู้ว่ามัน murder หนูด้วย
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ murder ป่ะคนนั้นน่ะ
อาแชมป์หนูหาที่ซ่อนใหม่แล้วหนูอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ
หนูอยู่ข้างใต้ของ หนูใบให้แล้วนะ
อยู่ใต้ของโอเคไป
หนูอาจจะพูดเป็นแกล้งๆหรือพูดความจริงก็ได้
ลองบินหาดูก่อน อยู่ใต้ของ อะไรที่เป็นของอะไรที่เป็นของ
แล้วอย่างหนึ่ง
ก็ได้ยังไงก็สอยจากด้านล่างเนี่ยก็เห็นแล้ว
หนูแอบบินอยู่
เจอแล้วเจอแล้วนั่นไงโป้งโป้ง
ไม่ใช่ป๊าบ
ก็นั่นบินเนี่ย
ไม่ใช่ป๊าบ
นั่นน่ะกระโดดอยู่เห็นเลย
ไม่ใช่ปั๊บก็บอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
โอ้ยยอมแพ้เลยอยู่ใต้ตะ โถชักโครกนูบนี่แหละ
อ่ะยอมแพ้เหรอ
ใช่
อ่ะ
ยอมแพ้แล้ว
ไอ้แชมป์ไปที่เริ่มต้นดิไปที่เริ่มต้นที่เราเล่นไอ้ที่กระโดดยังไม่ได้ เดี๋ยวปั๊บจะเฉลยให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อปั๊บยืนเป็นหุ่นอยู่
มันอยู่ในชักโครกไง
ชัวร์ ไหนชักโครก
ก็
<laughs> ว้าวเจอแล้วเจอน่ารักเชียวอ่ะ
นี่ไง น่ารักไหม
เฮ้ยซ่อนเก่งอ่ะเฮ้ยจะซ่อนเนียนว่ะโอ้ย
อ่ะคราวนี้ปั๊บซ่อนอีก
เฮ้ยไปเอาแมวมาจากไหนเนี่ย
ปั๊บ
ไปเอาแมวมาจากไหน
บอกว่าอะไร ลุงบอกว่าอะไร
บ๊ายบายแชมป์ บ๊ายบาย
โอเคเพื่อนๆวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
เป็นไงเราซ่อนเก่งไหมล่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆเราซ่อนเก่งมาก
วันนี้ซ่อนแอบกับปั๊บสนุกมากเลย
ปั๊บเล่นเก่ง
ฝันดีจ้ะ
ปั๊บเล่นเก่งไงจ๊ะ แชมป์
ไปนอนแล้วนะ
ปั๊บเล่นเก่งมากใช่ไหมแชมป์ปั๊บซ่อน้เก่งไหม
วู
ปั๊บซ่อนเก่งล่ะ